และที่สำคัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กด Subscribe และการกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมความมันบิ๊กแมตช์เมืองทองดวลกับทาง บี จี ปทุมในนัดนี้ ขอเชิญเพื่อนๆครับ จบแมตช์นี้เข้าไปรับชมพรีเมียร์ลีกลูตันทาวน์ดวลกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านการจำลองการแข่งขันไว้เรียบร้อยที่นี่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นัดที่ สิบแปด กันนะครับ โดยในส่วนนัดนี้ครับ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสาม มีอยู่ สิบแปด แต้ม เปิดถิ่นธันเดอร์โดมต้อนรับการเยือนทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด อันดับที่ สี่ มีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับโดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM สิบหก รับหน้าที่ฝึกพำยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางเมืองทอง บี จี ปทุม และแฟนคลับ Football Gaming TM สิบหก ทุกท่านนะครับ มาดู line up ของทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ โอ้โห วันนี้ขอให้โอกาสทางกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ผมกลับมาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จะเดือดจะมันแค่ไหน ส่วนทาง line up ของทาง บี จี ครับก็มากันพร้อมเพรียงเลยครับ เดี๋ยวลุ้นเช็คลุ้นฟิตกับทางชนาธิปสงกสินนะครับ เกมนัดนี้จะออกมาหน้าไหน ตื่นเต้นจริงๆครับ ตรงนี้มาจำลองการแข่งขันครับ รับชมก่อนการแข่งขันจริงนะครับ เกมเริ่มแล้วครับ ตรงนี้เมืองทองเป็นฝ่ายเขียวโบก่อนนะครับ มาในชุดสีแดงสลับกับดำนะครับ ส่วนทางทีมเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ มาในชุดสีขาวสวยสดใสเลยครับ เอาตรงนี้โบฝากขวามาเจริญศักดิ์ โอ้โห จะจ่ายตรงนี้ไปแต่ อื้อหือ ดูครับ ดักล้ำหน้าไปก่อนนะครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แข่งขันเวลา สิบแปด นาฬิกาตรงนะครับ ธันเดอร์โดมนะครับ ก็สนาม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ถ้าท่านใดต้องการไปรับชมฟุตบอลในนัดนี้นะครับ สนุกสุดสัปดาห์กันเลย เอาตรงนี้มีทะลุช่องมา โอ้โห ล้ำหน้าอีกแล้ว อื้อหือ ดูครับ จังหวะแรกของทางเมืองทองเนี่ย โอ้โห ทำให้เห็นเลยนะครับ ต้องระวังครับทาง บี จี อื้อหือ ดูครับ ลุ้นกับการเช็คลายล้ำหน้าครับ แต่ยังไม่ผ่านลายล้ำหน้าไปสองจังหวะเลยครับ ตัวนี้ที่ต้องดูโยนยาวไกลๆขึ้นมาครับ แล้วตรงนี้โขกออกมา โขกออกมาแล้ว เอาแล้วเมืองทองมีเก็บตรงนี้ เอาแล้วเจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์ฝากมาแล้วมียกขึ้นมาตรงนี้โบย้อนมาเจริญศักดิ์มีคอสตรงนี้ โอ้โห เข้ามือทางกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ การบันทึกการถ่ายทำในนัดนี้ครับก็บันทึกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับบันทึกในช่วงเช้านะครับดังนั้นขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับการแข่งขันของทาง บี จี ปทุมเนี่ยจะแข่งน้อยกว่าทางเมืองทองหนึ่งนัดนะครับซึ่งวันนี้นี่แหละ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยช่วงเย็นทาง บี จี ปทุมจะมีไปแข่งในถิ่นของตัวเอง ลีโอสเตเดียมนะครับเปิดบ้านเจอกับทางอุทัยธานีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับขอให้มีผลการแข่งขันที่ดีสร้างความสุขแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้นักเตะไทยทุกคนเลยนะครับ เอากลับมาตรงนี้จะม้วนแต่โบยังไม่เชื่องเท้าเท่าไหร่ครับ โบกลับมาเป็นของทาง บี จี แล้วจะจ่ายขวาแต่ลึกไปครับบอลเข้าทางเชียพลนะครับคือหลังมาก่อน เชียพลเนี่ยก็วันนี้ได้รับโอกาสแทนสถาพรแดงศรีนะครับที่ต้องเช็คฟิตนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ จากนัดที่ไปพ่ายกับทางการท่าเรือมาสี่ประตูต่อสามเลยครับอาตุวันนี้ฝากมาอ้าวปุรเชษฐ์วันนี้ได้โอกาสเช่นเดียวกันนะครับมาบอลขวาตรงนี้ของทาง บี จี ปทุม บอลฝากมาพิวัตร พิวัตรสุขจิตธรรมกุล เป็นตัวบัญชาเกมแดนกลางแล้วตรงนี้โอ้โหมีขี่กันแล้วกรรมการไม่ว่าอะไรเอาบอลยังอยู่ที่บุชยาฝากมาเอาเลยครับอิสานฟานดี้เอาแล้วตรงนี้มีพื้นที่ต้องยัดโอ้โหสันติภาพอัดอีกทีนึงโอ้โหดูครับมารอดไปทางเมืองทอง โอ้โหดูเสาเต็มๆเลยครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับตรงนี้ครับโอ้โหพลิกสวยครับแล้วลูกนี้จ่ายให้แล้วยัดตรงนี้เสาเต็มๆครับแล้วดูอัดอีกทีนึง <laughs> แต่บอลออกข้างไม่ตรงกรอบโอ้รอดไปครับทางเมืองทอง โอ้ผลงานเมืองทองเนี่ยนะตอนนี้ก็ค่อนข้างไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับห้านัดล่าสุดเนี่ยหนักไปทางแพ้ครับแพ้สามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งสามนัด ที่เจอกันในลีกเนี่ยครับก็แพ้รวดสามนัดล่าสุดเลยนะครับ ก็แพ้ท่าเรือในเกมเยือน สี่สาม สดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็แพ้แบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองในบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ ไปเยือนชลบุรีก็แพ้มาสองประตูต่อหนึ่งครับอีกทั้งยังตกรอบในส่วนของช้าง เอฟ เอ ครับรอบสามสิบสองทีมกับทางสุโขทัยครับก็ที่ไปแพ้ก็ไปพ่ายต่อสุโขทัยแพ้มา สามสอง ครับโอ้โหต้อง รีบเร่งผลงานเลยครับแล้วตรงนี้ดูจังหวะนี้ก่อนโอ้โหดูอีเจซองมาช่วยเอาบอลคืนมาก่อนนะครับ แถวสองตรงนี้ยังเป็นของทาง บี จี ปทุม สันติภาพจำง่อมฝากมาตรงนี้ชนาทิพย์สงกสิน ชนาทิพย์เอาตัวรอดตรงนี้มาได้โอ้โหมีขอยัดตรงนี้โอ้โหเข้ามือทางกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ วันนี้ขอให้โอกาสทางตองกวินหน่อยนะครับ โอ้โหเจ้าตัวก็ มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วล่าสุดก็ไปเรียนโค้ชเปิด Academy สร้างบุคลากรเพิ่มเติมให้กับทางช้างศึกไทยครับ ต้องขอขอบคุณทางกวินธรรมสัจจานันท์ตรงนี้ด้วยครับบุคลากรที่น่ายกย่องหนึ่งคนในวงการฟุตบอลไทยครับ บอลตรงนี้ฝากมา บอลขวามาครับ สันติภาพจันง่อม สันติภาพคืนมาทางอิฟานฟันดี้ วันนี้คู่พี่น้องได้ลงเล่นร่วมกันนะครับดาวเตะ สัญชาติสิงคโปร์ เอาตรงนี้บอลขวามาพิธิวัฒน์มียัดตรงนี้ทะลุช่องมาเอาเฟดดี้เอาวาเรสโอ้โหดูครับมียัดมีส่องตรงนี้ครับแต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ พลาดโอกาสทองดูเขาเล่นกันสวยนะครับจังหวะนี้ครับบอลเคาะคืนแล้วถ่ายออกมาตรงนี้แล้วดูครับเห็นช่องพิธิวัฒน์ยัดเลยตรงนี้แม่ฝากแล้วอัดโอ้โหแม่ไม่จับด้วย ดีทุกอย่างครับ ขาดเพียงแค่ประตูเท่านั้นนะครับจังหวะที่ผ่านมา เอาละครับตรงนี้กวินถ่ายบอลขวามา อีจาซุง ทิสตองโด เอาเลยครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ทิสตองโด ธนวัฒน์นัดที่พ่ายต่อ การท่าเรือนี่ก็เป็นตัวสำรองนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องกันครับ รีบกลับมาเค้นฟอร์มดูจังหวะนี้เอาชนะทิพย์มีตัดโอ้โหดูครับเริ่มมีบทบาทในเกมรุกแล้วครับ เอานี้บอลสวนประเมศอาจวิไล จ่ายไปแต่ยังติดบล็อกครับแล้วตรงนี้มีดวลกันตรงนี้มา บี จี เอาบอลกลับคืนมาได้ครับ ตรงนี้บอลเซตกันใหม่ครับทาง บี จี ปทุม มียัดฝากมาพิวัตรออกซ้ายมาสติวัต ให้มาที่บุชยา ตรงนี้เอาแล้วครับฝากมาที่อิกซานฟันดี้ แล้วเอาตัวรอดตรงนี้โบตบคืนมาคืนมาตรงนี้พิธิวัตรพิธิวัตรคืนหลังมาเอาแล้วสติวัตรมีโยนตรงนี้ <laughs> แต่ลึกไปหน่อยครับ โอ้โหดูการเขาทำเริ่มมาบ้างเลยครับทาง บี จี ปทุม มาเช็คฟอร์มของทาง บี จี ปทุมบ้างนะครับพวกเขาก็หนักไปทางเสมอนะครับนับจากห้านัดล่าสุดก็เสมอสามนะครับแล้วก็ชนะแล้วก็แพ้อย่างละหนึ่งนะครับโดยสองนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอในลีกนะครับเสมอทั้งเชียงรายสองประตูต่อสองแล้วก็เสมอกับทางประจวบหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ บี จี ก็ต้องเร่งฟอร์มนะครับหากต้องการที่จะไล่ล่าแชมป์นะครับเอาตรงนี้สันติภาพจันง่อมคืนมาก่อนครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกมีโยนยาวตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับ เดี๋ยวมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับ มารับชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์เลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดวลเดือดกับทางเชลซีที่ฟอร์มกำลังมั่นใจผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นอย่างไรจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อย Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกไปรับชมครึ่งหลัง รีโว่ไทยลีกบิ๊กแมตช์เมืองทองดวลกับทาง บี จี ปทุมกันต่อเลยครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับตรงนี้เป็นทางฝั่งทีมเยือน บีจีปทุมเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบ้างครับ ครึ่งเวลาแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้บอลคอเล่นครับพิธิวัฒน์มีไหลทะลุช่องตรงนี้ชนาทิพย์มีหลุดตรงนี้ยัดโอ้โหเซฟสำคัญกวินเลยครับ โอ้โหกวินบินได้แล้วตรงนี้โอ้โหดูและชนาทิพย์เจอทีมเก่าด้วยนะครับ อ้าวตรงนี้บอลสวนสวนมาที่วิลเลียมพ็อป พ็อปตรงนี้มีดวนออกซ้ายซ้ายมาแล้วมีขอคืนที่วิลเลียมพ็อปพ็อปมีตัดตรงนี้มาเอาแล้วโฉบตรงนี้เรายัดโอ้โหปรเมศเอาบ้างครับน่าแต่ยังไม่ผ่านมือกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ โอ้โห เริ่มครึ่งหลังมาทำท่าจะเดือดแล้วครับคู่นี้เอาบิลงฝากมาพิชา ฟิชาวันนี้เป็นตัวโฮลดิ้งบอลนะครับบอลฝากมาที่วิลเลียมพ็อปพ็อปตรงนี้มียกมาโอ้โหแต่ยังไม่ผ่านแนวรับของทางบีจีตรงนี้ยกข้ามมาเจริญศักดิ์เกาะแล้วดูดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยเลยครับตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเจริญศักดิ์วงกรเลยครับ โอ้โห ดูดเท้าเป็นตะขอเลยครับตรงนี้ ดูครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เมืองทองมีความมั่นใจนะครับ โอ้ตรงนี้แฟนบอลที่ธันเดอร์โดมเฮก่อนแล้วครับโอ้ดูหนึ่งศูนย์เอาเลยครับ มาดูภาพช้าครับดูจังหวะนี้ครับให้มาแล้วดูตาเป็นเหยี่ยวยกตรงนี้ครับแม่ยังไม่ผ่านตรงนี้ดีดอีกทีนี่โอ้โหดูดจังหวะนี้เราซัดเลยโอ้โหตรงนี้รอเป้า กิติพงษ์ไม่ทันนะครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่จับเลยยกตรงนี้ครับดูดหนึ่งจังหวะแล้วซัดเลยโอ้โหดูหนึ่งศูนย์ครับ แล้วเป็นแอสซิสต์ของทางน้องกังธนวัฒน์ด้วยนะครับ เอาเลยครับโอ้โหแล้ว บี จี มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับเติมกองหน้าที่เสริมทัพเข้ามาใหม่อย่างชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ เอาเดี๋ยวมาดูครับตรงนี้ หนึ่งศูนย์ครับ เจ้าบ้านเมืองทองขึ้นนำก่อนนะครับ เอ็น ดี อาร์ เแนวรับที่เสริมมาใหม่ตัวสูงยาวดีเหลือเกินนะครับ เอ็น ดี อาร์ มีม้วนบอลแล้วตรงนี้ของหมาแล้วครับบอลที่พิวัตรสุขจิตธรรมกุล บอลซ้ายมาสตีวัต โอ้นี้ได้อินเวิร์ดมาเล่นตรงส่วนแดนกลางเลยครับบอลออกซ้ายมาเอาละครับบุชยาโอ้โหดูครับแนวรุกจะจ่ายไปแล้วยังติดนะครับ บอลเมืองทองเซตกันใหม่ครับบิลงให้มาตรงนี้ปุรเชษฐ์ทศนิท บอลซ้ายมาตรงนี้ครับ ซ้ายที่ชยพลซับมา ทะลุช่องฝั่งซ้ายวิลเลพอปมาอีกแล้วครับตรงนี้มีดีตรงนี้แล้วมีจักรยานอากาศโอ้โหดูครับ แม่เหลือเกิน เหลือกินโอ้โหดูจังหวะนี้ครับ ดูมีเติมเกมรุกขึ้นมาแล้วยัดตรงนี้ขึ้นมาซ้ายแล้ววิลเลพอปมีพื้นที่มีโอกาสแล้วโอ้โหฟาดเต็มๆเลยครับแม่แต่บอลไม่ตรงกรอบครับ ต้องกระตุ้นเพื่อนเลยครับทางกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ ปล่อยให้ยิงบ่อยๆไม่ได้นะครับโอ้แล้วตรงนี้หกสิบนาทีขยับเปลี่ยนตัวก่อนแล้วครับเอาสารัตอยู่เย็นลงมาแทนสตีวานะครับ เอาเดี๋ยวดูครับหมากตัวนี้การแก้เกมจะยังไรเอาวิลเลพอปไหลมาตรงนี้ไหลมาที่ปรเมศอภิไลปรเมศตัดตรงนี้โอ้โหต้องสกัดทิ้งเอาไปก่อนแต่บอลยังไม่พ้นเคียงตรายเมืองทองมีตวัดตรงนี้มา <laughs> แต่ยังดักได้ครับบอลส่วนตรงนี้ชนะทิพย์ชนะทิพย์เอาเลยครับติดเครื่องแล้วออกขวามาขวาที่สันติภาพจันง่อม มีจ่ายไปติดแต่โบยังเข้าทางอยู่แล้วตรงนี้คอสไปอีกทีนึงแต่ <laughs> ดูครับ ชุมพลมาช่วยในเกมรับในกรอบเขตโทษได้ดีครับ พิชาอุทา ดูคุมจังหวะได้ดีเหลือเกินนะครับแล้วตรงนี้เมืองทองเปลี่ยนแกนขวาขวาตรงนี้มียัดมายัดตรงนี้เจริญศักดิ์วงก่อน เจริญศักดิ์ มีข่าวกับทางเจลีกด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้มียกตัวนี้มาแล้ว <laughs> มา เอ็น ดี ไอ เอ เคาะง่ายๆออกมาแล้วสันติภาพผมต้องคิดหลังก่อนครับ ฟันดีให้มาที่สันติภาพจันงอง ชนะทิพย์พลิกได้แล้วตรงนี้เอาเลยครับให้ทางชนะนั้นโอ้โหบินลงมาดักเอาบอลไปก่อนนะครับ บอลเซตกันใหม่ตรงนี้ครับธนวัฒน์จับบอลยาวแล้วโอ้โหเสียบอลแดนกลางแล้วอันตรายนะครับซ้ายตรงนี้บุตรยาบุตรยาโอ้โหจะจ่ายแต่อีแจซองนะครับ สปีดมาดักบอลไว้ได้ก่อนแต่ตรงนี้อ้าวไปช้าช้าตรงนี้เราดีดคืนชนาทิพย์ชนาทิพย์เอาแล้วบอลยังกระชอกไม่เข้าทางโอ้โหต้องสกัดทิ้งไว้ก่อนครับ เอาเลยครับเจ็ดสิบสามนาทีตรงนี้เกมดูเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แล้วตรงนี้ปุรเชษฐ์ทอสนิทโอ้โหเปลี่ยนตัวออกครับแล้วเติมวงศกรนะครับ ผู้เล่น มิดฟิลด์ที่ จะลงมาสร้างสรรค์เกมให้กับทางเมืองทองนะครับ บอลนี้ฝากกลางมาพิวัตรพิธิวัตรจะส่งแต่ไม่ผ่านพิชาครับ พิชายัดมาตรงนี้อ้าวเป็นบอลสวนของทางเมืองทองบ้างครับวิลเลียนพ็อป วิลเลียนพ็อป <laughs> ดูครับเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมในการทำประตูในนัดที่พ่ายสี่ประตูต่อสามกับทางการท่าเรือนะครับผลงานก็ส่วนตัวถือว่าค่อนข้างทำได้ดีครับอ้าวตัวนี้ มีจิ้มมาจิ้มมาตรงนี้ชนาทิพย์เอาตัวรอดแล้วตรงนี้โอ้โหจะผิวแต่ยังไม่ผ่านวงศกรตรงนี้ขอยัดโอ้โหยัดแล้วมงโคขึ้นหรือตรงนี้โอ้ยังไม่แม่นแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินมีเป่าแล้วครับมีจังหวะเข้าปะทะกันนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ บอลขึ้นมาโอ้ชยพล โดนเข้าเร็วเข้าแรงนะครับ ลูกเตะของทางเมืองทองครับ แล้วเจ็ดสิบเจ็ดนาที โอ้บีจีปทุมมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับเอากฤษดากาแมนลงมาแทนพี่วัดแล้วครับ น่าจะมีการวางบอลแนวลึกแล้วหาจังหวะลูกยิงไกลครับ แต่ตรงนี้เอ้ามีจ่ายไปโอ้โหไม่เข้าใจกันกฤษดาลงมาเก็บบอลได้เลยครับ บอกเขาขึ้นมากิติพงศ์วางยาวๆมาก่อนครับสิบนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา วงศกรคืนมาเอาแล้วครับพิชาอุทาขอเล่นตรงนี้โอ้โหเสียบ เสียบตรงนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงแล้วครับเนี่ยโอ้โหดูครับ อุ้ยแล้วเสียบน้องกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูครับใบเหลือง ธนวัฒน์เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ โอ้ยขอให้การแข่งขันจริงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่อยากให้นักเตะไทยคนใดมีอาการบาดเจ็บเลยครับโอ้โหแล้วตรงนี้เสียบ ดูครับ เอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ โอ้โหแล้วดูครับทาง ธนวัฒน์นะครับต้องออกไปปฐมพยาบาลขอให้ไม่เจ็บหนักนะครับในการจำลองการแข่งขันด้วยครับส่วนการแข่งขันจริงขอให้ไม่เจ็บเลยครับฟิตสมบูรณ์นักเตะไทยทุกคนครับอ้าวมาชนะทิพย์มียัดตรงนี้มาไม่ผ่านเลยครับบิลงให้มาตรงนี้พิชาคือหลังมา ดูเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องเช็คครับว่าเมืองทองจะเก็บคลีนชีทได้หรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วตรงนี้มียกมายกมาโอ้โหมีดูดบอลแล้วต้องสกัดทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วตรงนี้ โอ้ธนวัฒน์กลับมาลงสนามได้แล้วครับโอ้โหดูครับลุ้นจริงๆเอายกมาตรงนี้ในกรอบมีโขกโขกตรงนี้โอ้โห บอลไม่มีน้ำหนักเลยครับกิติพงศ์ลอยตัวมารับสบายครับ เอาบีจีจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับสามนาทีก่อนทดเวลาตรงนี้เวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ แล้วตรงนี้โอ้โหมีกวาดตรงนี้ ผู้ตัดสินเป่าเช่นเคยครับ แล้วดูครับฟานที่ถูกผู้ตัดสินเรียกมาเลยครับ มาเตือนครับมาเตือนครับ โอ้เล่นหนักเพิ่มเติมมากขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย ดูครับพอพลิกมาตรงนี้โอ้ไม่ให้ไปต่อเลยครับโอ้โหแต่จริงๆก็เข้าที่บอลก่อนนะครับแต่แรงเฉื่อยครับมันทำให้ตัวมันทะยานไปถึงตัววิลเลียมพอปครับ แล้วตรงนี้พอปถูกเปลี่ยนตัวเอาภูมินลงมาแทนนะครับ เอาเลยครับ นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาสันติภาพจันง่อม รอเพื่อนเติมมาครับเติมมาชนะทิพย์เอาเลยครับห้องเครื่องโอ้ยตรงนี้มีลำเลียงมาลำเลียงมาขวามีเติมครับชนะทิพย์แล้วขวาจริงๆขวาตรงนี้มีตัดตรงนี้มาโอ้โหพี่ลงสกัดไปก่อนสกัดตรงนี้ทดเวลาสี่นาทีแหม่แล้ววงศกรเกี่ยวได้สวยครับเอาบอลไปไกลๆก่อนครับตรงนี้แล้วโอ้โหแม่ ฟันดี้จะจับบอลแต่บอลก็ลั่นออกไปเป็นบอลทุ่มเข้าทางเมืองทองเลยครับ บอลทุ่มตรงนี้ครับภูมินคือหลังมา วงศกร <laughs> มีแซวตรงนี้แล้วเป็นบอลทุ่มของทาง บี จี ครับ เอาละครับช่วงเวลาที่เหลือต้องใส่สุดแล้วนะครับทาง บี จี ปทุม เฟเดลเลสเล่นสั้นๆกับสันติภาพแล้วตรงนี้มีไขว้มาชนะทิพย์ ชนะทิพย์ดึงจังหวะแล้วออกขวามาโอ้โหย้อนหลังไปครับ โอ้โหแล้ว กำลังจะครบสี่นาทีครับแล้วบอลเป็นอยู่ใน control ของทางเมืองทองแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินโอ้โหเป่าจบเกมเลยครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะทาง บีจีปทุมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ Football Gaming TM สิบหก นะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้แบ่งปันความสุขให้ทางเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปรับชมและให้กำลังใจไทยลีกนะครับสนุกกันไหมครับเพื่อนๆต่อกันเลยครับจบแมตช์นี้เข้าไปรับชมเบรนท์ฟอร์ดดวลกับทางลิเวอร์พูลนะครับจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยครับสุดสนุกสุดสัปดาห์กันเลยนะครับสวัสดีครับ หากเพื่อนๆต้องการจะสนับสนุนช่อง Football Gaming TM สิบหก ตอนนี้สามารถทำได้แล้วนะครับเริ่มต้นที่เพื่อนๆเข้ามาที่ช่องของเรา Football Gaming TM สิบหก หลังจากนั้นเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับหลังจากนั้นเลือกคลิปที่คุณผู้ชมสนใจเลยครับและกดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆใต้คลิปจะมีจุดสามจุดนะครับถ้าเป็นตรงส่วนของ พี ซี และกดแท็บขอบคุณนะครับแต่ถ้าเป็นมือถือครับเลื่อนมานิดนึงจะมีแท็บรูปหัวใจขอบคุณเช่นเดียวกันพอกดตรงแท็บขอบคุณปุ๊บเพื่อนๆสามารถเลื่อนระดับการสนับสนุนได้เลยนะครับและก่อนจะกดซื้อและกดส่งเพื่อนๆอ่านข้อกำหนดและทำตามกฎนะครับอย่างน้อย สิบแปด ปีขึ้นไปและปฏิบัติตามข้อกำหนดของ YouTube นะครับพวกเรา Football Gaming TM สิบหก ขอบคุณด้วยหัวใจขอบคุณที่สนับสนุนและให้พลังใจที่ดีกันเสมอมาครับดูแลสุขภาพคิดดีทำดีพูดดีสวัสดีครับ